โอ้ย
โอ้ยกลับกันเลยพี่แล้วโทรศัพท์ก่อนนะ
บ่ฟ้าบ่นี่
ไอ้โทรศัพท์ข่อยบ่เหลีย เจ้าจะเหยียบนะให้ใช่ไหม นะ ปรับแสงก่อน เล่นเอาได้เอาสินไปออกได้เอาสินไปออกก่อน เออเล่นเล่นเข้ามาเหมือนปวดเยี่ยวแห้งไหม เลย บอกคือไม่ใช่อันนี้ก็ยากนะบอกเดียว มันปวดเข่าเหรอเจ๊
เอาไหม
ไม่เอาไม่ ปวดเข่าเหรอเพื่อนอ่ะตกใจละไงแบบอ่ะขาปังงางขึ้นเลย
โอเค
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว กางเกงมันนี่
ดีๆเด้อเจ็บแท้ได้จุกเลยเนี่ย อ่ะ มาที่นี่ศูนย์มาเนี่ย แล้วคุณเหยียบ เดี๋ยวก่อนดิ ไม่ก็ได้
เบิ่งดิ โน่เขาเลย
อืมบวมเลยอ่ะ อ่ะ อ่ะนอนก่อนมานอนก่อน มานอนหลับกา นอนแบบ อันมันนอนเออนั่งนั่งนั่งลุกขึ้นนั่งไหมเหมือนเขาลุกขึ้นน่ะนอนแล้วก็นั่งอ่ะ
อ๋อ
เออเออ อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ยผมก็ไม่รู้แท้
โอ้ยข่อยจะเอาโทรศัพท์ตั้งไว้ตรงนั้นอีกเนาะ หาจริง
อยากได้อีก
ลงไปก่อน แล้วก็สิว่าศูนย์อ่ะเหยียบเลยเด้อ
อืม
เอาพร้อมเริ่ม
โอ้ยสวย อ้าวยาย มันยังล่ะ
เจ้ากระไดเนาะคอยนึกว่าเจ้าสิตัดคลิป
ผิดคิ้วดิ